นั่นทุกคนเนาะออกก๊อก่อนท่านบอกออกก๊อกเดือดถ้าอเดือดเคือเดือดแข็งนะทุกคนออกก๊อนะท่านสอนจอก๊อกเลยเออที่มันบอกได้ออกจอก๊อกไปไปไหไปไปเป็นการที ooky, ่ดีนะนั่นทุกคนเนาะเพราะที่มันแบบบอกออกจอก๊อกเองเนาะมาแม่มาแม่อุ้ยอย่าถอยแม่อย่าถอยแม่เนุ่มตัวกันเพื่อนนุ่มตัวกันนุ่มตัวกันนุ่มตัวกันชนะอยู่หรอกโอ๊ยไปแต่งร่วมพลังกันนี่นะ กาาสนามมันได้ละโอ้สีหโอเคจะได้ดีไปนี่ปจุยเรือยเลยะมาจะมาหนีบกระเป๋าจะจะ้าจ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 ้าอย่าเขาอย่าเขาในอย่าเฮาไอสัตว์อย่าฮาวเรกินเขาในโรงบานเอ้ยเอ้้ทีนี้ไปใส่ทีนี้ไปใส่มาตสุก่อนดีบ่าอย่าเนาะอย่าถอยแม่ดินเฮ้ยกากย เอาเลแล้วถอยกนแต่บูสันสันบูบายบนั้้องสาะมาฮาจ้าจฮาจ้าฮาจ้าจฮาจ้หิ้ตายซะฮะบเคระบักภันจ้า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 ะฮะจ้าจ้าจ้าเก็บสเก็บสา เก็บสามเก็บสามดอกเตอร์โอ <sh arp spirit> oh, oh, ้โคตรมันว่าได้ว่าโคตรมันเก็บสามจมตีเลยเพื่อนจมตีเลยมอนราแซ่นมีมานเสมอแมนมีมันเสมอแมนสิเกีฟีไหลด้วยบอลเอ้าฮีมันเสมอแมนนั่นฮีมันเสมอแมนโอ้ยฮีมันโอ้ยเพื่อนนี่เก็บสี่แล้วทุกคนเอ้าโอ้เก็บมีบอลยิ่งตายก่อนนะทุกคนโอ้ยเนาะจมตีจมตีเพื่อนจมตีโอ้โหดว่าเก็บสี่ได้เลยนะทุกคนฟ้าบอกว่าโอ้โคตรมันนี่แหละเกียรอนะกับมารีเลยล่ะทุกคนเลย

อย่างนั้นก็เลยแข็งขึ้นแน่เลยเนาะทุกคนเนาะตามสไตล์ของไหนหนอเนาะเอเก็บซีได้ดูบอลของบุหุ่เนาะโอ้เห็ดเพื่อนขากเนาะทายก่อนทายก่อนโอ้ยบุได้บุได้ทุกคน,กคนโอ้หัน,หน,หกนตกถอยก่อนอะคำว่าเทระโตนได้อยู่มามามาจาังหวะนี้มาเอาเบอลโด่งนดะูบอลเนาะมาเจา้จาเจ้าเจ้าโอ้ยเกอือบเกอือบเกอืเกอบ บถือเนาะบินบินฮ่ฮอบินใส่บถือเนาะเบิ้งเบิ้บินถือกันหยับลอยร้วบอดรองเบิ้งเบิ้งเบิ้งเว่าจ้้า้่า้้เก็บเองไรเฮ้ยมาเ้เฮ้ยเ้เก่งไรางฮ่ฮฮเฮเฮ้ยอยาเก๋อยาเก๋เดี๋ยวกินข้าวในโรงพยาบาเมื่อเมื่ทำทำหลอดก่อนอืมอืโจมตีด้ยโจมตีด้ย อสนะเยอะหรอกผ่านผ่าองมผมผ่ามโดลดผมมามโดดชิบิจัดการสตูนเว่อร์้กับชนะเยอะเ่อร์ตีด้วยมาจะชนานะทุกคนเลยอีพอโฟรอบฟีบอสนี่เดินนด้วยชนะแบบขาดด้วยนทุกคนเนาะเออ ออาก่ามาก่ฮะก้ามาบ่ฮะฮ่าฮก้ามาบ่นน่ฮะฮะฮ่าก่าบ่นฮะฮ่ฮ่า่าฮะฮะฮบ้าบ้าอือเกือบเกือบกือบเกบเกือบก่ามากวนก่ามากวือตายตัวเองจไอ้หาไรกับบุรีแล้วทุกคนโ้โหว่ามันแบบมันอันนี้นะะคือมันเดิมแห่งคือกันนะหาไรกับบุรีแล้วทุกคนเออจะไปหาเลย ย้างกับไปบ้านี่นะทุกคนเอาไปน้ำใส่ได้เนาะเจ้าเจ้ากระดูกเองเองก็ถ่ายเกมมาเครื่องขอกจะได้สำหรับแครอทแล้วทุกคนให้สีบุหูเนาะเออเออเนาะทุกคนประมาณนี้ก็ยังได้ก็อนเดือดมาชุดยตายทุกคนก็คือปีมังกรนี่แหละมาจะว่านี่เนาะมาเอาบริยานนะเฮ้ยหลานจบดีเลยเอาชนะมันให้ได้เนาะทุกคนเนาะ ถึงเวลาสินยากสั่ได้กระต่ายนะทุกคนเนาะเออหยาบปะฮะหยาบปะได้ปะฮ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 ะเก่งไปได้ปะฮะฮะเก่งไปได้ปะฮะฮะเก่งฮะฮามาตัวฮะฮะฮามาตัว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 อุ้ยเก็บเก็บไปเบิร์ดอ่าเก็บเก็บไปเก็บซองเก็บซองเก็บซองมันได้หลาปีเมื่อก่อนเอาะในเลือดแข็งโอ้ยจะได้ปอบมมกษ์สมุนไหนเนาะทุกคนเนาะจะได้กษณะจิ๋ดทุกคนอืย ค่ะเก็บประสิทหายนะทุกคนเนาะความหมายมันอ้ายก็บโมซิโม่หรอกทุกคนเลยตามจะตายนะทุกคนเลยตามซิมือเออเครื่องไายก็เริ่มซิจัมแล้ทุกคนเริ่มเริ่มแห้งเสียเนาะมาเพื่อนร่วมตัวกันร่วมตัวกันโอเคโอเคโอเคร่วมตัวกันเนาะทุกคนเนาะตามนั้นตามนั้นทุกคนมาได้เวลาฮีโร่ทุกคนได้เวลาฮีโร่ แปลงล่างเห็นเนสิแปลงด่าเลยทุกคนวันยุดเราปีมุกอนเนี่แต่ก็บอกไปยังเนาะทุกคนด้วเลยเอา่าต้องเอาคิวก,กาา่อนเนาะทุกคนเนาะฮามัดปุ่น,นี่ฮ่าฮ่าฮามัดบ่ฮ่าฮ่าฮามัดบ่ฮ่าฮ่าฮ่ามัดปุ่นี่มัดปุ่นี่มึงเกง่งไ้างฮามัดนี่ฮนะ่าบักอันก็พ่อบักอัออนนี้โอ้โหไว้ยไว้่นีนาา่โอ้ไทยก่อนไทยก่อนขาอะารมัดโอ้

กินเขาไปก่อนกินมากกว่าโอเคีมงกไก่ล้วไก่ล้วทุกคนไก่ล้วแห้งนะทุกคนท่าไหนีมงกนนนี่บอกว่าเก็บซเก็บหาท่นได้ีมุกวนดีเอาจังนี้จ้ฮอเด้อเดเยอะจ้าจ้าเจาจ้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 า อะไรปล่อยทุกคนไอพีมกกุกกนแล้วเ,เครื่องกับะมาณนี้จุมตีด้วยเพื่อนจุมตีด้วยโอเคเบิร์ตตีเจอ,อเพื่อนเอาขื่นขาไปชิปเ,เ,สสเจ็ดไปเด้สิใด้อ็พีเนาะเจ้ก็ต้องเป็นอ้ายเนี่แหละเอ็มพีเนาะเพราะว่าอ้ายแบบขาซวยร้ายแลยกับขาล่ายอยู่เจ้ก,ก็ต้องเป็นอ้ายเด้แหละชนะเด้สักคนเลยขัดด้วยชนะเด,เยด,เยดเย้ยืนแอคก,อจก็จะเปิดอาอใช้เบิรงเครื่องอีกเอาเบิรงนเบิร์ เก็บประมาณนี้ให้เบิ้งท่านกับเบิ้งเบิ้งบนท่านกับเบืาา้องจบหยิบได้ <c oughs> ก็เป็นท่างพายอ้ายเนาะที่เอาเสนอที่มันได้เนาะเออกับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะสนับแครอเนาะแหงอยู่สมัติเก็บเก็บพอสี่หลันถ่าได้ไปได้ทุกคนอันนี้พวกนี้ตัวได้ทุกคนอีดีเลยนี่อ้ายอะไรไม่พีดด่ขาดลอยนะทุกคนเลยนานขาด,ด้อยติงนานทุกคนเอออ้ายมันอ้ายกับบุย ok ักษิโมนะทุกคนอ้าย ออ้ดินโหดอยู่แล้วถ้าอยาก,ม,กมาดินมาก็มาคอมเมนต์มาเด้อถ้าอยากมาดินกบ็บอกว่านี่เครื่องประมาณนี้ก็อไปใส่ไล่ส์สำหรับแกรอเนาะทุกคนการ์ดซีสำหรับคลิปนีเนาะทุกคนการ์ซีจบประมาณนี้เนาะเออสำหรับคลิปนี้การ์ซีจบประมาณนี้ใครทีมมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดซับสไครต์เนาะเออเจอกันใหม่คลิปหนาเนาะเจอกันใหม่พี่หนาโอเคบ๊ายบาย